คุณเคยเป็นใช่หรือไม่ เวลาจะแลกของกับ villager มีแต่ของอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะหนึ่ง emerald เท่ากับสิบ brick โอ้โห ขาดทุนชัดๆเลย แต่ปัญหานี้จะหมดไป ถ้าเราสามารถสร้างที่แลกของสุดเทพได้แล้วก็ ว้าวหุยโคตรโกง โอ้โห เอาเลยครับผมก็ตอนผมชื่อเอิร์ธนะครับผมเมื่อกี้ของไมค์ครับนี่ครับผมและในวันนี้ครับผมผมก็ทำการมาสร้างที่แลกของสุด โอ พี ของ Villager นะครับผมดูซิว่ามันจะ โอ พี แค่ไหนกันเชียวนะครับผมเรามาเริ่มดีกว่านะครับผมอันดับแรกนะครับผมที่ที่ผมต้องตามหานะครับผมก็คือ emerald จากหมู่บ้าน Villager นะครับผมซึ่งน่าจะอยู่แถวๆนี้นี่นะครับแล้วก็เพชรแล้วก็ทองแล้วก็เหล็กนะครับแล้วก็กล่องหนึ่งใบตอนนี้ครับผมผมเริ่มทำการมาเจอเลยเนี่ยเฮ้ยนี่มันประตู Nether ที่ถูกทิ้งร้างไว้นี่นะไหนมีกล่องให้เราหรือเปล่าจ้าขอกล่องหน่อยมีกล่องไหมมีหนึ่งกล่องมีชุดเกราะกันไฟ มี flint steel แล้วมีเอ่อ shovel ไม่มีอะไรดีๆเลยอ่ะเอ่อแต่มันนั้นมีทองครับผมสองก้อนเนี่ย โอเคเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ ใส่เกราะเลยวันนี้ แม่ เอาละหิวข้าวตอนนี้ มีอะไรกินไหมมีมีปลาเผาปลาเผาไม่ใช่ เอ้ย ว้าวตอนนี้มี dungeon แล้วมีอ๋อหมู่บ้านพอดีเลย โอ้สบายอันนี้ สบายอันนี้ โอเค ตามหานะครับผม emerald สักห้าเม็ดนะครับผม มีให้ผมไหมสักที่นี่ มีหรือเปล่า มีสมุดนะครับ แต่ไม่มีอะไรให้เราเลยอันนี้มีเต่าเยอะเลยผม โอ้เต่าเยอะเลย <laughs> ลงมาหาสุดปะเนี่ย เฮ้ยนั่นมันเรืออับปางนะ เราน่าจะลองลงไปดูนะครับผม โอเค ลิ้นพันมากๆตอนนี้ ลิ้นพันมากๆเลย เพิ่งตื่นแน่ๆเลยตอนนี้ โอเคครับผมตามหาของที่ผมของฟรีๆ ใครๆก็ชอบนะครับ มีของฟรีให้เปล่า อ้าวทองสองก้อนสามก้อน แล้วมีแอปเปิลสองอันขอบคุณครับ มีอะไรอื่นไหมบ้านที่ต้องมีให้เราปล้นแหละ ขอปล้นหน่อย เออ shovel ใครมากันนี้เฮ้ย มากันเนี่ยหรอกนะเอ้ยจะอืมเอ้ยของข้ามีของให้เราหรือเปล่า โอ้ <laughs> ไม่น่ามีเนี่ย มันต้องมีแล้วล่ะจึ๊บขนมปัง โอเคครับผมวันนี้เรามีของกินประทังชีวิตเรียบร้อยนะครับผม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อืมอูมามิ คิดว่าต้องมีของแน่ๆอ่า emerald สี่เม็ดพอดีเลยนะครับผมเหลืออีกเม็ดหนึ่งนะครับจะได้ครบแล้วแม่เป็นไงการสุ่มดวงครั้งนี้ถ้าไม่เจอแล้วก็ต้องไปนั่งขุดยาวแน่ๆเลยแต่ไม่เอาเราคือว่าการโดคือจิตวิญญาณโดนหมดเลยนี้ที่เหลือเลยครับผมคือตามหาแค่เหล็กกับเอ้ยปิดประตูไปไอเด็กน้อยไอหัวล้นๆหัวล้นๆนี่อ่าตามหา emerald อีกเม็ดหนึ่งแล้วก็เหล็กนะครับ มี emerald ไหม มีอ่านายเรียกอะไรอ่ะ ไม่แลกอ่ะโถ่เอ้ยขอแลกแลกหน่อยดิเออใกล้ๆเลยน่าจะน่าจะไปดูเนี่ยมันมี emerald อยู่มีของไหมครับมีของไหมครับไม่มีโถ่เอ้ย เอาล่ะเราจะเสี่ยงชีวิตไปดีไหมไปดีไหมไปดีไหมเอาว่าเดี๋ยวหาของด้วยกันเดี๋ยวค่อยไปอีกแค่เม็ดเดียวอีกแค่เม็ดเดียวเท่านั้นได้ไหมขอหน่อย มีเปล่ามีเปล่ามีเปล่าอ้าวเฮ้ยไม่มีเลย ไม่มีไม่มีเอาของมา <laughs> จะโดยหมดเลยอาสามเอ้ยนี่ไงให้เราขุดโคได้อันนึงเอ้ยจังหวะนี้ครับผมเราต้องขุดโคแล้วครับผมจำไว้นะครับผมคุณใช่ไหมคุณรับได้ของใช่ไหมอ๋อใช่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 ไม่มีใช่โอเคเอาล่ะเดี๋ยวคนนึงไปไหนอ๋อนี่ไงโคโอเคเลยครับผมทีนี้ภารกิจก็จะง่ายขึ้นนะครับผมจะได้หาของได้ง่ายขึ้นเยอะเลยมาขุดถ่านหน่อยเพราะแต่ตอนนั้นเห็นถ่านอยู่แต่โอ้โอ้นี่ไงถ่านไปจ้าเออนั่นอะไรแมวไม่แมวไม่โอ้โหเฮ้ยแมวกู creeper creeper กลัวแมวเฮ้ยไปเอ้ยไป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 อย่ามาอย่ามาอย่ามาเอ้ยไปจัดการเลยพ่อจัดการเลยเออขอโทษพี่เออเอานั่นนะกระจอกโอเคเอาละขุดอ่าที่ขุดหินก่อนที่ขุดไม้ก่อนโอเคไม้มาจ้าหนึ่งก้อนอย่าหลบนะลูกนะ <laughs> อย่าอย่าหลบนะกลัวเหลือเกินกลัวมันถล่มอ่ะ <laughs> กลัวมากเลยโอเคสามก้อนก็เพียงพอแล้วได้ขุดไวๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคถ่านสิบก้อนโอเคเราจะไม่ใช้อะไรนั้นเราต้องการกันนี้อึ๊บที่เหลือนะครับผมก็คือเพชรหนึ่งเม็ดนะครับผมซึ่งผมต้องลงเหมืองไปหาเพชรนั่นเองซึ่งมันน่าจะยากแน่ๆเลยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ต้องการไปลองดูครับผมเอาละเดี๋ยวตรงนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะตบมาเตะ ちょっとちょっとちょっとไอ้ไอ้ไอ้โควิดสิบเก้าโควิดสิบเก้าอืมเพราะเพราะแกคนเดียวเลยไอ้ข้างขาวแม่โอ้โหหากิโลไปลูกโอเคดาบอันนึงแล้วก็ทอสักอันนึงกันเดี๋ยวตามหาต่อนะครับอย่าตายเลยขาตายทีนี่คือชิบชิบปายเราเลยโอเคเอาละเอาละไปแล้วจ้า creeper ตายยังอ่าอ๋อไปเลยแมว creeper <laughs> ไล่ไปเลยโอ้ my god โอ้โหอู้อู้เฮ้ยมันเยอะจังเลยอ่ะมันเยอะจังเลยมันเยอะจริงๆเยอะจริงๆเลยเยอะจริงเลยเยอะจริงๆเลยจริงๆเลยตีกลับตีกลับมันเอ้ยโอ้อืมอืม slow นี่โอ้ยอย่าระเบิดมันก็ขยันปาเลยขยันปาเลยเอ้ยระเบิดระเบิดโอ้ว้าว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 โอ้ยมันก็ปายาจังเลยปาจังเลยฮะปาจังเลยปาจังเลยเออปาจังเลยฮะทำไมชอบปาอย่างนี้ฮะโอ้ my god อืมยังไม่หมดหมดไม่เลิกยังหมดไม่เลิก <laughs> อย่านะอย่านะอย่าอย่าอย่านะอย่านะอย่านะโอ้อะไรครับเนี่ยอืมคนแค่จะไปขุดถ่านขุดเหล็กจะอ้าวโอ้โอ้เจ็บเลยโอเคถ่านอีกเท่าไหร่ได้ไม่เท่าไหร่ได้หลายก้อนนะเอาล่ะถ้าได้ถ่านนี้ปุ๊บเราจะไปทำการอ่าเรือปลานะครับผมเพราะเราจะไปเผื่อเจอ emerald เจอเพชรอะไรก็ว่าไปนะครับเอาละครับผมทำการไปแลกก่อนนะครับตอนนี้เราต้องแลกก่อนแลกก่อนที่เหลือแค่เพชรอย่างเดียวนะครับที่เหลือก็โอเคนะเอาละแลกบ้างไหนขอหน่อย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 อ่านี่ไง emerald ห้าเม็ดเรียบร้อยเสร็จนะครับผมไปหมดสองภารกิจนะครับมีอ่าเหล็กทองนะครับต่อไปก็คือเพชรนะครับผมเราทำการไปนี่ดีกว่าไปอ่าไปยังเรือปลาเผื่อเจอเพชรหนึ่งก้อนเนี้ยเผื่อเจอเผื่อเจอ เป็นการสุ่มดวงครั้งแรกในชีวิตของเรา <laughs> ถ้าไม่เจอคือลงเหมืองยาวๆนะครับผมอันนี้คือจะเป็นคลิปที่ยาวนะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตัดตัดคลิปไปนั่นนะครับโอเคครับผมเรือเอ้ยเอ้ยเอ้ยเรือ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  let's go ไปยังเลยไปเรือ let's go let's go วิวไปเลยถ้าข้างหน้ามีเรือเจออีกที่หนึ่งครับผมก็จะดีนะครับแต่ไม่มีไงเอาล่ะเราสำรวจแล้วไปแล้วชึบ ไปสำรวจแล้วจ้ามีให้เราไหมขอแบบเพชรแบบเบิ่มๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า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 ตายอย่าตายไม่มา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 โอ้โห อันนี้ขุดพร้อมเลยไหมขุดขุดขุดโอเคขอเพชรหน่อยเพชรโอ้โหไม่มีอ้าวแผนที่สมบัติครับผม มันมีเพชรให้กับเราไหมเอ่ย โอ้ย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 โอเคหายใจฮึบ ตรงนี้ที่หนึ่ง ฮึบไม่มีเพชรเว้ยโอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรสวยที่ปราณนี้ ขอขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้น ตรงนี้เพิ่มอีก อ่าไหนนะตรงไหนตรงนี้ปะใช่ตรงนี้นี่นี่นี่ มันต้องมีเพชรให้เราโอ้โหเหล็กเต็มปึ๊ดเลยครับผมเหล็กเต็มปึ๊ดเลย โอเคตรงนี้เราโอ้โอ้โอ้หายใจก่อน โอ้ยเกือบตายโอ้ยถ้าขึ้นไปเมื่อกี้ตายได้เลยโอเคครับผมเหล็กก็มีเยอะนะครับผมแต่เพชรไม่มีเลยแผนที่สมบัติเหรอโอ้ถ้าเราลงไปน่าจะได้ครับผมแต่เราไม่ไปดีกว่านะครับเราจะไปตามหาแร่เพชรดีกว่านะครับตอนนี้ อันนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับผมตอนนี้ผมก็ทำไงดีหาว่าถึงจะมีแบบว่าเอ่อเรืออีกอีกลำหนึ่งให้เราไปสำรวจเงี้ยอืม ตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะไปทำการตามหาสมบัติดีกว่านะครับผมเพราะว่าอาจจะเจอ Sea of Heart หรือว่าจะเจอเพชรอะไรเงี้ยนะครับผมมีโอกาสต้องเจอแน่ผมมีความเชื่ออย่างนั้นนะครับตอนนี้ผมก็ทำการวนเรือนะครับไปตามหาสิ่งที่เรียกว่าสมบัติที่ถูกซ่อนเอาไว้อยู่นะครับผมน่าจะอย่างนี้นะถ้าผมเดาไม่ผิดนะ
Two thousand years later.
เฮ้ย ไหนสุดเฮ้ยไหนสุด <laughs> ไหนสุด ขันหน้าใช่ไหมบอกผมทีว่าผมเจอสมบัติแล้ว please ใช่ไหมจริงด้วยข้างหน้าด้วยโอ้ยถูมืออะโอ้ยโอเคเอาละถ้าตรงนี้หันมา เอฟเอฟเอฟ เอามากันโอเคทำอุปกรณ์กันเลยเอ่อที่ขุดนี่ถูกไว้เลยเอาละเอาเลยเลย iron shovel ไปเลยเอาเดี๋ยวแต่แต่ทองชอบตบมาเตะเดี๋ยวโอเคทองมาเลยจ้าเฮ้ยทองดิที่ขุดนี่เหล็กไปเลยโอเค shovel มา ขุดเลยขุดลึกๆเลย ขุดมาเลยขุดขอแบบขอเพชรแบบเบิ่มเบิ่มไอ้โอ้โหน้ำร่วง <laughs> น้ำร่วง โอเคไหนไหนไหน อ๋อถ้าตรงนั้นอีกแถวๆนี้ ขุดอีกขุดอีกขุดอีกขุดเจอมา มามา เข้ามา โอ้โอ้โหแตกคามือเอ้ยพังคามือเลยโอ้แตกคามือนะ เฮ้ยคำพูดแปลกๆเนี่ย มันต้องอย่างนี้ดิ โอ๊ยเอ้ย อยู่นี่นี่เองโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเอาละใช้สูตรในตำนานเลยเอิร์ธใช้สิ นี่แน่ โอ้ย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 จดโตมาเตะเออ โอเคปึ๊บนี่เนี่ยเนี่ยแล้วก็อุดไว้อึ๊บอึ๊บอืมโอเค เอาละเอาละ โอเคมาแล้วโอ้ ขอเพชรอะเพชรอะเพชรโอ้ยในสุดก็เจอแล้วโอ้โหใช้เวลาเดินทางมากกว่ายี่สิบนาทีเพชรมาแล้วจ้าโอ้ ทีนี้เลยครับผมผมสามารถที่จะสร้างที่แรกสุด โอ พี ได้โอเคครับผมหาออฟซีไม่ใช้เว้ยอีขอกระจอกมาทำการมา โอ้ยในสุดความฝันแล้วก็เป็นจริงแล้วโอ้ย เป็นจริงสิ <laughs> น้ำตาแทบไหล เอาล่ะเดี๋ยวเราทำการไปยังบกดีกว่านะครับผมเพื่อใช้ทำบางสิ่งบางอย่างนะครับมันก็คือที่แรกของสุด โอ พี นี่ครับผมนะวิธีการทำนะครับผมเราทำการมีกล่องนะครับซึ่งเออโอเค <laughs> โอเคโอเค โอเค มากล่องหนึ่งกล่องนะครับผมต่อไปเราก็จะหาที่ทำเลดีๆเดี๋ยว <laughs> กล่องนี้ไม้ใช้บ่อยเหลือเกินมาทุบก่อนตุ๊บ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 มา ทุบมาแล้วจังหวะนี้ วางตรงนี้เลยแล้วกันนะเอ้ยน้อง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 หมาป่าเอ้ยจิ้งจอกหมาป่าโอเค วางกล่องตรงกลางนะครับผมเอ็มห้าเม็ดเพชรหนึ่งเม็ด อาทองหนึ่งแท่งเหล็กหนึ่งก้อนนี่ผม โอ พี Villager Trading Hall ไปเลย ไหนอ้าวนี่ครับผมได้มาแล้ว นี่ครับผมที่แรกของ Welcome to โอ พี O Power นะครับผมมามีของไหมไม่มีเลยโถ <laughs> โอเคถ้าผมใช้ อ่าดินกับหินนะครับผมในการแลกครับผม <laughs> โอ้ยโอเคเดี๋ยวผมจะอ่าแลกอะไรก่อนดีผมจะแลกที่ขุดก่อนดีครับผมเพื่อเอา อ่าเอาอะไรดีเอาดินมาเพื่อแลกครับผมตัวหินก็ว่ากันครับผม อ่าดินประมาณเก้าก้อนนะผมมา shovel ของอะไรเอ่ยของของของ netherite ผมนี่ไง เก็บของนี่เลยไม่ใช้แล้วจ้า ไม่ใช้แล้วของพวกนี้ โอ้ยเก็บไปเลยผมนี่ไงเป็นความพยายามผมที่ผมตามหาสมบัติที่ซ่อนเอาไว้ผม น้ำตาแทบไหลเฮ้ยเอาละมาแลกดีกว่าครับผมมาคนจะปั๊บปั๊บปั๊บอืมโอ้โหมันเร็วดังใจจริงอืมขุดขุด <laughs> ขุดทีแรกได้ยันชาติหน้าเนี่ยโอ้ โอเคโอเคโอเคพอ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 โอ้ย มาวันนี้จะพอโอเคแล้วผมต่อไปเอาหินมาด้วยเราใช้หินเนี่ยโอเคมาชุดเกราะเลยผมชุดเกราะหัว เกราะกางเกงแล้วก็ส้นตีนไอ้รองเท้าครบเซตครับผม โอ้โห ชุดเกราะในสุดโอบีของเรากลับมาแล้วนุ้ยแจ่มจริงเลยต่อไปอุปกรณ์นะครับผมผมจะเอาที่ขุดนะครับแล้วก็เอ้ยแอปเปิลทองครับผมหิวข้าวเดี๋ยว หินหินขุดนะผมกินงำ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  <laughs> กินเป็นขนมได้เลยพวกนี้อืมโอเคมาขุดหินดีกว่าเพื่อจะเอาหินนั้นไปทำที่แรกของสุดโอพีของเรา <laughs> โอเคประมาณนี้กันประมาณหกสิบสี่ก็ได้เยอะนะโอ้ต่อไปทำให้ครบดีกว่าเป็นดาบเป็นขวานเงี้ยเออ ดาบมาเลยจ้าดาบแล้วก็ขวาน เรียบร้อยครับผมอันนี้ไม่ต้องใช้ไม่จำเป็น <laughs> ไม่จำเป็นต่อไปเป็นพวก Ender Pearl ธนูยา regen ยา damage แล้วก็ยาตกช้านะครับผมโอ้โห นี่มันของดีเนี่ยต่อไปก็คือเป็นพวกเอ่อไปดีเอ็นครับผมมีธนูสุดเทพแล้วก็เตียงแล้วก็มี lucky block ด้วยผมแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาของ lucky block ทำการไปข้ามดีกว่านะครับผมแต่นี้ของเราก็เริ่มโมเบียหมดแหวงเลยโอเค After Portal โอเคต่อไปเป็นอินเทสตาแล้วก็เป็นผู้นะครับผมสักชุดหนึ่งสองชุดนะครับธนู แล้วก็ธนูสักสักเซตหนึ่งเอาไม่พอโถย <laughs> โถยเห็นไม่พออีกโอ้โหแต่ตอนนี้อุปกรณ์ก็เริ่มครบแล้วนะครับผมเพียงแค่ขาดโล่นะแต่โล่ยังเป็นนะครับผมตอนนี้คือเรามีทุกอย่างก็โอเคครับผมมาเนี่ยเวลาไปปราบมังกรกับที่แรกของสุด โอ พี แล้วนะครับผมเป็นไงของดีเปล่าถ้าคิดว่าดีนะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์หน่อยนะครับผมไปเลยปะไปเตรียมบุกไปยังโลกของ ดี เอ็น นะครับผมปะไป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 แลกธนูก่อนนะครับที่จริงเตียงก็เอามาสักหน่อยแล้วกันนะ เผื่อไว้แล้วก็เอาเอ้ยเตียงเยอะๆเลย โอเคทำการมา save ตรงนี้ดีกว่านะครับผมแล้วก็เอาเป็นเอ้ยนะเฮ้ยเอายาดิ ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นเอายากันสูง <laughs> กันตกพอแล้วก็ regen สักหน่อย strength สักนิดนึง เอเโพสักหน่อยนะครับ <laughs> โอเคประมาณนี้น่าจะโอเคครับผมกับการเราจะไปต่อสู้นะครับ มาแค่มีแค่นี้ก็เพียงพอนะครับผมโห ยิ่งกว่าเตรียมพร้อมไปไหนอีกโอเคมาพร้อมพร้อมพร้อม มาไปกันเลยเฮ้ยเริ่มมืดเนี่ยอุ้ยไวเลย แลกของไปถึงหนึ่งนาทีเอาละเอ้ยเอ้ยเอ้ย มาไปกันเลยไปกันเถอะไปกันเถอะไปกันเถอะปึ๊บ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  ตุ้ม ว้าว โอเคก็ดีเลยลดเสียงก่อนเดี๋ยวมันโลกแตก <laughs> ไป ไปเลย let's go ฮึบอุ้ยไปแล้วจ้าต่อไปคือธนูครับผมธนู ธนู นี่ไง ยิงธนูขึ้นฟ้าฟืบ ปุ้มเอาไม่โดนอีกโถยหนึ่งที่สองที่ เออปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออเออเออโอ้ยปุ๊บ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 โอ้ยโอ้ยเจ็บไปหน่อย เล่นนอนเล่นนอนปัญญาเล่นนอนปัญญาเล่นนอนปัญญานี่เนี่ย โอ้โหเป็นไงพี่เอิร์ธโชว์เทพโชว์เทพในการล่อนยิง อะไรอะไรฮะอะไรที่เลยเฟี้ยวเหรอที่เลยเฟี้ยวเหรอ โอเคผมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราปึ๊บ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  โอเคต่อนี้โอ้ยเอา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 โอเคโอเคโอเคปึ๊บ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  เฮ้ยเล็งที่หนึ่งปึ๊บระยะประชิดเลยระยะประชิดเลยต่อไปแล้วอีกที่หนึ่งฟิว เดี๋ยวก็แค่กันเอาไว้โอเคยาเอ้ยยายาโอพีเจนเอ่อเจนมา สุดๆหน่อยสุดๆหน่อย โอเคสุดๆตุ้มวู้โอ้ย ฮึบโอเคยาสโลลิ่ง ลงช้าไปไง ลงช้าอ่ายิงยิงยิงโอเคเรียบร้อยต่อไปมาเจ้ามังกรบักหำน้อยอืม มาดิ มาดิมาดิมาดิมามาดิมาดิฮะคิดว่าเฟี้ยวเหรอคิดว่าเฟี้ยวเหรออ่ะคิดว่าเฟี้ยวเหรอคิดว่าเฟี้ยวเหรอไหนลอง เฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรออุ้ยเป็นไงเป็นไงมังกร นี่เนี่ย เฟี้ยวมากเหรอเฟี้ยวมากเหรอโอ้โหนี่กับตัวนี้คือแบบโอ้ยอยู่ในอากาศจริงเฮ้ยผมอยู่ของจริงดิผมอยู่อยู่กับที่เลยโอ้โหวันนี้ไม่มีใครคณามือได้ความพยายามของการหาสมบัติมากกว่ายี่สิบนาทีเราไปกินนี่แน่ฮึบ ฮึบเฮ้ยอี ฮึบ ฮึบ เอาไม่โดนเถอะ ฮึบนี่เนี่ยยิงเออยิงยิง ยิงเป็นแค่มังกรแท้เป็นแค่มังกรแท้มังกรแท้นี่ รอกลับไปลงน่าจะวางเตียงให้บึ้มบึ้มเลย นี่มาดิโอ้ยมาดิไอ้โอ้ย โอ้ยอืม เจอเฮ้ย อ่าเวลาวางเตียงแล้ว ได้เวลาวางเตียงแล้วจ้าฮะ วางเตียงวางเตียงแล้วจ้าโอ้ โห ขอวางเตียงหน่อย โอ้ยอย่ามาขัดขวางการวางเตียงของฉันไม่แกไม่มีสิทธิ์มาขัดขวางการวางเตียงของฉัน ไม่ไม่มีทางเด็ดขาดไม่มีทางเด็ดขาดโอ้โห ฟูฟิว ละ มีดฟันมีดฟันมังกรฟันมังกรนี่เนี่ยเออโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 อีใต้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  ขอจับโอ้ สูงเลยใหญ่ อีอีเป็นแค่มังกรแท้ๆเป็นแค่มังกรแท้ฟันฟันฟันเออฟันฟัน ฟันฟัน ฟันฟันจ้าโอ้ยฟันไม่โดนเออ เฮ้ย อึ๊บอึ๊บ เฮ้ยมันมัน slow มากเลย slow slow กันไป slow กันไปแต่ซะไม่ไม่แกไม่ตาย ไม่แกไม่ตายซะไอ้มังกรชั่วเอ้ยนี่เน่ อ๋อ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  เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวมากเลยอ่ะ เอ้ยไม่ไม่ไม่วันพันแมนโอ้โห เป็นไง โดนวันพันแมนไปดี โอ้โห ยอดเลยที่ได้ของ โอ พี นี้ผมชอบเออ slow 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 โอ้โห เป็นไงโอ้โห กระจอกจริงเลย